สวัสดีครับ หมอหนุ่มนะครับ นายแพทย์ไพศิษฐ์ตระกูลก้องสมุทรนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน nutrition นะครับหมอจบปริญญาโทนะครับ แล้วก็ American Board Anti-Aging นะครับ แล้วก็เรียนต่อนะครับปริญญาโททางคลินิกนะครับ ทางโภชนาการทางคลินิกนะครับ คณะแพทย์นะครับ มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล นะครับ ที่ประเทศอังกฤษครับ วันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ คนไทยเรารู้จักดีนะครับ ก็คือเรื่องของชานะครับ แต่ชาที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของชาเขียวครับ หรือเรียกว่า green tea นะครับ นี่การเลือกรับประทานชาเขียวนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เราก็ต้องเลือกชาเขียวที่ปลูกด้วยวิถีธรรมชาติ เป็นวิถีออร์แกนิกนะครับ ไม่ใช้พวก ยากำจัดวัชพืชนะครับ หรือพวกกลุ่มพวกยาฆ่าแมลงนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของคาเฟอีนนะครับ หลายคนก็จะค่อนข้าง sensitive กับคาเฟอีนนะครับ บางคนทานแล้วรู้สึกใจเต้นนะครับ ใจเต้นแรงนอนไม่หลับนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคาเฟอีนก็ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีชาเขียว แล้วก็ต้องเอาอาหารเสริมที่นี้ไปทำงานวิจัยด้วยนะครับ เป็นงานวิจัยทางคลินิกนะครับ ทีนี้ถ้าพูดเรื่องของประโยชน์นะฮะสรรพคุณของชาเขียว สิ่งสำคัญเลยที่ต้องพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ คนที่อ้วนนะครับ หรือผู้หญิงที่ หมดประจำเดือนนะครับ ในงานวิจัยทางคลินิกเขาพบว่าการให้คนอ้วนหรือผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วนะครับ ทาน พบว่าช่วยลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้จริงนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีงานวิจัยในกลุ่มคนที่สูบบุหรี่ด้วยนะครับ งานวิจัยที่มีงานวิจัยค่อนข้างมากที่สุดนะฮะในปัจจุบันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของไขมันนะครับ แล้วก็เรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ พบว่าการรับประทานชาเขียวเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลโดยรวม แล้วก็ช่วยลดไขมันเลวที่เรียกว่า แอล ดี แอล นะครับ แอล ดี แอล ถ้ามีมากครับก็จะทำให้หลอดเลือดของเราครับอุดตันนะครับ กลไกในการออกฤทธิ์ลดคอเลสเตอรอลนะครับ พบว่าตัวชาเขียวนะครับก็คือสารออกฤทธิ์เนี่ย อี จี ซี จี นะครับก็คือช่วยลดการผลิตคอเลสเตอรอลที่ตับนะครับ แล้วก็ช่วยกันขับนะครับคอเลสเตอรอลออกไปในทางเดินน้ำดีนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มตัวรับ แอล ดี แอล receptor ก็คือตัวรับไขมันเลวที่ตับนะครับ ก็จะทำให้ไขมันเลวในร่างกายเรา ลดลงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยมีมาเยอะเรื่อยๆเลยนะครับ เขาพบว่าการรับประทานชาเขียวขนาดประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับ เป็นเวลา สองถึงสาม เดือนนะครับ ช่วยลดน้ำหนักได้นะครับ ประมาณนะครับ สี่กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ช่วยลดเส้นรอบวงนะครับ ก็คือช่วยลดรอบเอวเราด้วยนะครับ มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำตาลในเลือดด้วยครับเขาพบว่าคนที่รับประทานชาเขียวที่มีสารออกฤทธิ์ อี จี ซี จี เนี่ยก็จะทำให้การทำงานของอินซูลินนะครับเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยทำงานดีนะครับแล้วก็เซลล์นะครับตอบสนองกับฮอร์โมนอินซูลินดีขึ้นนะครับงานวิจัยอีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจมากนะครับคุณผู้หญิงรอฟังอยู่แน่นอนก็คือเป็นงานวิจัยเรื่องของชาเขียวนะครับกับเรื่องของผิวพรรณนะครับอันแรกเลยครับเพราะว่า คนที่รับประทานชาเขียวนะครับก่อนที่จะไปออกแดดทำให้ผิวเนี่ย ทนแสงแดดมากขึ้นนะครับในแสงแดดเนี่ยก็คือมีแสง ยู วี เอ ที่ทำให้เราแก่เร็วผิว aging ยู วี บี ทำให้ผิว burn ก็พบว่า ทำให้โอกาสที่จะผิวไม่แดดนะครับลดลงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะไปเที่ยวทะเลหรือไปอาบแดดการรับประทานชาเขียวก่อนออกแดดช่วยได้นะครับ อันที่สองเราพบว่าคนที่รับประทานชาเขียวครับก็ช่วยในกลุ่มคนที่มีปัญหาพวกผื่นแดงนะครับผื่นแดงสัมผัสนะเป็น ผื่นแดงที่เกิดจากแพ้การอักเสบได้ด้วยนะครับอันที่สามพบว่าการรับประทานชาเขียวนะครับอันนี้น่าสนใจมากก็คือช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นหนังแท้หรือในชั้น dermis นะครับ นอกจากนั้นยังไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการสลายคอลลาเจนที่เราเรียกสั้นๆว่า collagenase นะครับหรือชื่อ ในการทางแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า เอ็ม เอ็ม พี นะครับ Matrix Metalloproteinase นะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานชาเขียวนอกจากได้ประโยชน์กับสุขภาพโดยรวมแล้วก็ยังมีผลดีกับผิวพรรณด้วยครับ